เราต้องยึดช่องแล้วคอนเราต้องยึดช่องแล้วได้เวลาสถาปนาเราขึ้นเป็น ผู้คุมแล้ว
ขึ้นเป็นใหญ่เหรอ
ผู้คุมว่ะ
เออ
ใหญ่อยู่แล้วดิ
เราจะ อะไรอะไรใหญ่
ตัว
จะพูดทำไมฟิล์ม
อ๋อตัว
<laughs>
คุณขำอะไรคุณว่าที่ลูกกระจอกคุณขำอะไร
ไม่ครับอะไร ไม่เคยเห็นเหรอ
เปล่า ไม่เคย
ตัวผมไงผมหมายถึงตัวผมอะ
เฮ้ย
มีผีกินเครื่องเส้นไหมเนี่ยทำไมมันนานจัง
ไฟดับ
เอ๊ะวันนี้ทำไมคุณไฟดับบ่อยจัง
ไฟดับ คุณไฟเราดับ บ้านเราไฟดับ
เรียบร้อย
เหรอ
อ๋อไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ข้างหน้า
ใช่ไฟข้างหน้ามันดับมืดตึบเลย
แล้วเมื่อกี้ตอนไฟดับมันมีใครโผล่มาข้างหลังคุณอะ
ไม่มืดไม่มืด
เออตอนที่แวบๆอ่ะเมื่อกี้ที่ผมเห็นกันนะ
คุณ อย่ามาตลก
มันเป็นเงาอะ
จริงคุณเดี๋ยวคุณไปย้อนดูได้มันวึบๆตรงประตู
จริงจริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงจริง
ทางขวา มุมตุ๊กตาคุณมุมตุ๊กตาปกติอ่ะ
<coughs> จริงอันนี้พูดจริง
เฮ้ยอย่ามา
ๆไม่เชื่อไปย้อนดูไลฟ์เลยไม่เชื่อไปย้อนดูไลฟ์เลย
เออ
จริงๆพูดจริงๆพูดจริง
คุณโกหกไม่รู้
เฮ้ยผมก็เห็นนะคุณ
ๆเมยผมเคยโกหกคุณเหรอ
ใช่คุณชอบโกหกไหม
ไม่เคยหรอก
โคตร
ทุกคนเห็นจริงเหรอ
โคตรบ่อย
จริงๆ
เมื่อกี้ผมเห็นวืบๆอ่ะตรงประตูตุ๊กตา
อุ้ยขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุกจริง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 
คุณอย่ามา
ขนลุกจริงจะให้ถ่ายรูปขนลุกไปให้ดูไหมล่ะ
<laughs> ไหนถ่ายมาดิไหนถ่ายมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เล่นอยู่
เล่นเกมก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูแต่ก่อนหน้านั้นมัน
ท่านแน่อยากดูละสิพี่อ้อยเฮ้อ เอา
ตัวอะไรเหรอ
ใครอะใครอะ ใครอะเมื่อกี้
ตัวอะไรเหรอ
โอเค
โหขัดแข้งขัดขาปลาฉลามขึ้นบกจริงเลยเราอะ
มันมีเหรอวะใช่ครับ
อ้าวเหรอไม่ได้เหรอ
ตัวอะไรเหรอ
เออ
คิดดีใช่ปะ
ฟิวลี่ใช่
ทำไมไม่ได้ยินเสียงใจเลย
มันไม่ได้ไอ้นี่หรือเปล่า
เอาเหรอ เขาปลื้มปิดอีออฟเหรอ
เหมยจุกอยู่ปั่นเลยทุกคน
ได้ เฮ้ย เฮ้ยพี่บีมทำเครื่องระเบิดทำไม
ที่เหรอโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยโอ้โหพี่บีม เนี่ยพี่บีมทำเครื่องระเบิดอีกแล้วอะไรเนี่ย พี่ไปปั่นเครื่องอื่นเลยไม่ได้ผมปั่นเองคนเดียวนะ
ใช่เหรอ พี่เจ็บหลัก
อุ้ย
อีกที่ได้นะ
เขาเล่นติดนะ ทำไมรัวๆเลยวะ
<laughs>
คุณนอนเหรอ
เขาเป็นเต้านอน
เนี่ยพี่บีมทำระเบิดอีกแล้วอะไรเนี่ยพี่บีม
เขาเป็นเต้านอน
ไอ้คนนี้
ไม่เล่นนานแล้วพี่บีมเลิกลากเหรอ
อยากโกรธเลยว่ะ
5 minutes later.
เป็นบอทเป็นบอท
เขาไม่ เขา
อยากให้เหมือน
โมโหอ่ะทุกคนเขาโมโหเหมยอ่ะ
ไอ้เหมยจุกรถ
โอ๊ยบอกไปดอก
โอ๊ยอ้าวจะโดนไปแล้ว โอ้ยเจ็บมากเพื่อนๆเหมือนโอ้เจอโทเทมไฟโทเทมไฟโทเทมไฟอยู่ถนนใหญ่ริมถนนเลย อยู่ริมอยู่สุดถนนสุดขอบถนนมีโทเทมไฟอยู่
ได้เดี๋ยวไปแกะให้
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ผมได้ 40% แล้วผมได้
เดี๋ยวไปแกะให้
40% แล้วเหมยจะจุก5เครื่องกับทุกคนอีกนิดเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกคุณทำอะไรกันอยู่
เขาหลงเหมยนะเขาหลงเหมยเขาหลงเหมยละเขาหลงเหมยละ
หลงรักว่าหลงรักว่า
ใช่ใช่นึกถึงซีรีส์โอ้ยฮิวให้หน่อย
สวัสดีครับ ไม่
นึกอ้าว
ไม่มีคอนก่อน
พี่คัน
คิวเร็ววะ
เอ้ย
เร็วมากพี่เร็วจริงโคตรเร็ว
โคตรเร็วเลยอ่ะพี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาหาเหมยหน่อย
เขากลับมาว่ะ เขากลับมาว่ะเครื่องผม
เร็วอย่างปาฏิหาริย์
สวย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 มาแล้วจ้าโห
พี่ไม่มีไอ้นี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีพาวันด้วยนะ
ผมบอกให้
generator
คุณมองเห็นเปล่าบอกให้
อ๋อ เฮ้ยขอบคุณมากคุณเห็นชัดขึ้นเลยเฮ้ยส่องทางขวาหน่อยขวาขวาขวาหน่อย
ได้
เร็วๆคุณเดี๋ยวเครื่องเดียว
เอออย่างนั้นแหละ
เร็ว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 
สวยสวยโอ้โอ้เอาชิบหายแล้ว
โอ้
โอ้โห
ความผิดเหมยความผิด
no
โอ้โห
เหมย
why
โอ้โหเราขอโทษเราขอโทษเพื่อนๆเราขอโทษ
ความผิดเหมยครับ ความผิดเหมย
เพี้ยนเพี้ยนเราขอโทษเราเพี้ยนเพี้ยน
เออล่วงเลย
เอ้ยทำไมคุณอ่อนแอจังเลยอ่ะ
เออความผิดเหมย
เฮ้ยเหมยจุกตั้ง4เครื่องคุณอ่อนแออะไรเนี่ยฮะว่าไง
เหมยเหมยถือของอยู่ปะ
ไม่ได้ถือครับ
ทำไมผมกลายเป็นคนที่อ่อนแอ
เอานี่ไป
ไหน
วะ
มันวางยังไงอะ
กด R
กดอาพี่
อ๋อ พี่จะไปเอาของ
อร่อยขอบคุณค่ะ อ๋อคือ
ฮิตนะวันฮิตวันฮิตวันฮิตตอนนี้วันฮิต
อร่อย
เขาตรงไปหาพวกคุณเลย
พี่มีกระเป๋าเหลืองอยู่ไง
เขาไล่เหมย เขาไล่เหมยอีกแล้วอีกแล้วเหรอเราอ่ะอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออ้าวอ้าว
นะ
อ้าวทำไมโดนทีเดียวล้มอ่ะอ๋อ
แม่สาวกะละมัง
ก็คุณไปแกะโทเทมไง
อ๋อเออว่าไปแกะโทเทม นึกว่าจะมาไม่ทันทันค่ะพี่ก้าตาสุดท้ายแล้วนะ ก็ไม่น่าเพิ่งเล่นฆาตกรตัวนี้ น่าจะเพิ่งเล่นแหละฆาตกรนี้ใช่ใช่ใช่เขาน่าเหมือนว่าเขาน่าจะเพิ่งเล่น
เอาเข้ามา
ได้ช่วยหน่อยนะ
เขาไม่มา
เดี๋ยวพี่ช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
เหมยมีไม้เล่น
ใช่ใช่
รับรอเครื่องข้างหลังไหมข้างหลังผมเนี่ย
ได้ดิ
โหเหมยซวยแล้วเหมยซวยแล้วเหมยซวยแล้ว
เขาตามเหมยอะ
แกะเทโทมก่อน
เหมยซวยแล้วเหมยซวยแล้ว เอ้ยแต่เหมยมีแทงหลังเหมยมีแทงหลังเหมยเล่นได้เหมยเล่นได้ทุกคนไอ้นี่เลย
ทำไมตัวผมเหมือนลื่นอยู่ตลอดเวลาวะ
จริงเหรอ
เออตัวผมมันเนี่ยผมเหมือนผมบิดวิ่งบิดอยู่ตลอดเวลาเลย
มันแหลกมันแหลกมันแหลก
วิ่งปิดเหรอ
วิ่งบิดวิ่งบิด
พี่การไปนั่งสมาธิมาเหรอเมื่อกี้
เขาไปแล้วนะเขาไปแล้วเขากลับไปแล้ว
ขอแต้มหน่อยครับ
เฮ้ยเอาไปครับ แจกแจกแจก
เราเนียนเราเนียน
เขากลับไปแล้วนะเขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้ว
เขาห่วงเครื่องเขาห่วงเครื่อง เฮ้ยเอามาเรียกว่าโคตรเก๋า
เอออย่างเก๋าอ่ะ
ก็มาดิครับ
กีฬาโคตรมัน
เข้ามาดิครับ
ภาพกีฬาโคตรมัน
อ้าวไม่ไล่เหมยอ่ะอ้าวพี่พีหมอ
มีคนอยากแตะมือว่ะ
ปั่นเครื่องเลยเหมยแบบเล่นเอง
อยู่ใกล้คุณโคตร
ปั่น คุณเห็นไหมเนี่ย
ปั่นเลย
ปั่นอย่างหน้าด้านเลยอะ
เดี๋ยว
โอ้โห ไปอย่างไกลเลย แกงตะหนอน
เรามาปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จกันดีกว่า
มาดิ
ช่วยกันแหย่คนละทีสองที
เร็วๆช่วยกันเร็วเร็ว
เขาห่วงเครื่องอ่ะ
ต้องเอาเครื่องนั้นนะต้องเอาเครื่องนั้นนะเครื่องอื่นไม่เอา
เฮ้ยโอ้โหโดนจะโดนที่บล็อก
ผมโดนแล้วแหละ
ไม่โดนไม่โดน
ออกไปนั่งสมาธิมา
ไม่โดนไม่โดนเฉย
สุดยอด
พี่หน่อยครับ
ครับ ครับเพื่อน
เอาวะ
เกมนี้ยากครับ
กระทืบแล้ว
เฮ้ยกระทืบเครื่อง
วิ่งไปหน่อยวิ่ง
แต่เร็วแต่เร็วเดี๋ยวเครื่องร้อน ปั่นไปเร็ว
โอ๊ย
พี่บีไม่อยู่ได้พี่เร็วเร็ว
สเต็ปปิดกันเลยค่ะ
ฮิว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 
เอาเดี๋ยว สวัสดีเพื่อนๆ
เร็วซ่อมซ่อม
ไป
ภารกิจแทรกซึม เฮ้ยผมโดน
อุ้ย เดี๋ยว
ติดเสาแล้วว่ะ เอาไปก่อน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 
เฮ้ยเดี๋ยวติดพี่พิม
เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
อย่าเล่นอย่างนี้
สวัสดี
ไปเลยไปเลยวิ่ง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 ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ออกไปก่อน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 
ไปฉายได้ไปฉาย ไปไกลไปไกลเหมือนไปไกลไปไกล
คุณโลก
มีล้มสามอ่ะดูจากทรงแล้ว
เอาเก้ายัง
ยังเมื่อกี้เหมยมาแตะแล้วมันไม่ขึ้น คอนเขากลับมาคอนไปก่อนคอนไปก่อนคอนไปก่อนเขากลับมา
ตกใจหมดเลย
99แล้วเหมย
อ๋อเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บจะบอกว่าเสียงไมค์ดังมากผมก็เลยโยก
เหมือนไปแต่หน่อยไหม
อ๋อ
ไปเขากลับไป
ลงไปข้างล่าง
เขากลับมาเขากลับมา
โหไม่ได้แป๊บนึง
พี่รีโคบเต็มนะพี่รีโคบเต็ม
โอ้ยโอ้โห
วิ่งไป
โอ้ยโดนไปด้วย
วิ่งไป
เออ เฮ้ยไม่คิดว่าเขาจะถึงนะเมื่อกี้ ไปรอดเลย
ไปฮิวใหม่นะผม
อุ้ยเอาเดนฮาร์ดไม่ได้
เปิด 99แล้ว99แล้ว
พี่พิมพ์ดึง
ดึงไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่
เขากลับมาเขากลับมาเร็วพี่บีมดึง
พี่พิมพ์ ดึงพี่พิมพ์พูดผิด ออฟวิ่งวนน่ะออฟต้องพยายามวิ่งวน
เอ้า
ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้มันตียาวจัดๆเลยอ่ะ
จุกจุกจุก
เหมยลงไหม
เกมไม้ไปช่วยคอน
เขาตามผม
พี่พิมพ์เท่าไหร่แล้ว
99ครับ
โอเคได้
เร็ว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 
เดี๋ยวเราไป
แล้วเหมยวิ่งเลยนะเดี๋ยวพี่ไปช่วยออฟเองไป
99 ไว้ เครื่องผมแตะ99ไว้ ติดเลยป่ะก่อน
พี่ฮิวเร็วมากพี่ฮิวเร็วมาก
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวอะไรก็ได้
พี่ฮิวเร็วมาก
ไปเร็ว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 
เหมือนมีอาชีนาลีน
เอ้ยคุณเก่งว่ะ
เฮ้ยประตูอยู่ไหนนะอ๋อประตูอยู่นู่น เอ้ยฆาตกรตามไปฆาตกรตามออฟออฟออฟใครเจ็บอ่ะใครเจ็บอ่ะประตูประตูประตู
ไม่ ไม่ตามผมไม่ตามผม
เอ้า
โอ้โห
ใครมีไฟฉาย
แย่แล้ว ไม่มี
ไม่มีพี่
ไฟฉายขยายส่วน
ผมมี ผมมี
What are you doing?
พี่เลยครบอยู่พี่เลยครบอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ก่อนรอฉายเลย
เจอผมเขาเจอผมเขาเจอผม
เดี๋ยวพี่บังคับให้เขาไอ้นี่
เขาเจอผมเขาเจอผมเอาออกมาแล้วผมเอาออกมาแล้ว
ได้ได้พี่
อยู่ไหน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 
น่า จะมาดึงนะ
เกือบล้มใช่
มาว่ะเขาไม่
พี่ขอถอยมาอีกนิดนึงขอ
เกือบล้ม
10 60
ห่างอีกนิดนึง
แป๊บนึง
เขาไม่มาเขาไม่มาหาผม
อ่าสวยสวยสวยนั่นแหละสวย
อ้าว
เขาอุ้ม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 
มันไม่ติด
เอ้าไม่หลุด
อะไรวะเนี่ย
ไม่หลุด ทำไมก่อนทำงั้นนะ
เปิดประตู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 
เปิดอยู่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 
ไลท์บอลเหรอ
ใครก็ได้เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เปิดอยู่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 
เฮ้ย50อ๋อไม่หลุด
ไม่ทันไม่ทัน
ไลท์บอลเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดึงได้แล้วมาเลยประตู50
<laughs>
เปอร์
ดูจากลงตายหมด
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตู99ประตู99
สวยสวยดึงพี่พิมพ์ก่อนก็ได้นะค่อยมาช่วยเหมยอ่ะ
เหมือนคานไปเหมือนคานไปประตูคานไปประตู
เหมือนข้ามไปประตู
เฝ้าอ่ะ
นี่ไม่เป็นไร
คานไปประตูเลย
เขาแคมป์เขาแคมป์ใช่ใช่
พี่ไหว
คานไปประตูเลย
มีแบบ perk คานไปฮิวไปได้ปะ ไม่ได้เลยโห ลูกนี้น่าจะแบบ ย่องย่องงองอ
ออฟอย่าล้มนะออฟ
เออนั่นไง
ออฟ ไม่น่าเลย
โหงานหยาบแล้ว
กำลังกะว่าจะเข้าไป
ไม่น่าเข้าไปเลย
ใช่ไม่น่าเข้าไปเลยมันต้องรอให้เหมยคานอีกแป๊บนึงก่อนอ่ะ
ดึงอ่ะ
ใช่มันต้องรอให้เหมยไปตรงนั้นก่อน
ใช่ เพราะคุณรีบเกินไปอ่ะคุณไปคนเดียวมันไม่ได้เพราะว่ามันมีเลื่อยทีเดียวล้ม
sorry
พี่จะเสียสเตทแล้วเด้อ
เดี๋ยวได้พี่มัน 99แล้ว
เสียได้ไม่เป็นไรเออแป๊บเดียว
ประตู 99แล้ว
แป๊บนึงเหมยแบบ
รถ อึ๊บ เอื้อเลือดพุ่ง
เดี๋ยวตัวเองกันนะ
เหมยว่าเหมยอ่ะต้องฮิวก่อนใช่มันมาแล้วว่ะ
เขาจะอุ้มละเอาไม่อุ้มไปละ
ไล่ผม
หรอ
ไม่ไล่
ไม่อยู่
ไม่น่านะ
ฮิวตัวเองไปฮิวตัวเองไป
เขาไล่เหมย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 
เข้าเป้ายัง
แล้ว เป็นพี่ก่อนนะ
โอ๊ย แต่อีกแล้ว
แต่คุณนี่แหละ
แต่ออฟเลยมาดึงมา ปึ๊บ ไล่ฮิวไว้
เอาละ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน
เริ่มไม่ใช่แล้ว ไม่เป็นไรเหมยแบบไอ้นี่เฮ้ยเราได้อยู่ได้อยู่สถานการณ์กลับมาผักทันทีแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
เขาเฝ้าประตูเขาเยื่อนเขา
สองคนนั้นไม่ฮิวกันสองคนนั้นไม่ฮิวกัน
เหมยใกล้เสร็จแล้วนะ
เขาเฝ้าประตูแล้ว
เปิดประตู
โอ้โห บังคับออกวะ
เปิดนี้
เฮ้ยเขากลับมาเขากลับม
ได้
น่าจะอุ้มเหมยเออน่าอุ้มละสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้ยไลท์บอลจริงไลท์บอลของจริง
เออสวัสดีบอลด้วยนะคะบอลสวัสดีค่ะเหมยมีแทงหลังนะ
เหมยคุณมีแทงหลังปะ
ใช่ใช่เหมยมีแทงหลัง
อุ้มเลยได้ปะ
ไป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 
แปลกแปลกแปลก
ไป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 
มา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  สวย
เร็วไหม
มาเดี๋ยวเหมยแบบบล็อกให้
มีบอลโล่เหรอ
ไม่มีแต่เหมยมีแทงหลังไง
มาแล้วมาแล้วไปไปลบลบเลยเลย
<laughs> นึกว่าจะไม่รอด
พี่เหนื่อยพี่อยู่ไหน
ก็
รอดรอดรอด
แบบเดินวิ่งกุมพอท้องไปเลยอ่ะทุกคน
คือมันฮาช็อตที่เราซ่อมเครื่องกันมากเลยอ่ะโคตรฮา
คือไหวแบบวิ่งกุมท้องไปแล้วเด้อตอนเนี้ย
ไหลบอลจริงด้วย
โอ้โหก็ว่าอยู่ฉายไม่ติดเนาะ